หนุ่มแท่ง อารามทัวร์ พาทัวร์ศรีลังกาต่อเนื่องชมวัดเก่าแก่ที่สุดของกรุงโคลัมโบ รายการหนุ่มแท่ง อารามทัวร์ โดยสองพิธีกรหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะและแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองยังคงอยู่กันที่ประเทศศรีลังกาแม้จะเป็นเกาะ ที่ไม่ใหญ่มาก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดียแต่มีความรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาอย่างมากเลย ยังมีสถานที่สำคัญสำคัญมากมายให้ไปตามรอยกันต่อเริ่มกันที่วัด ALUVIHARAYA หรือที่รู้จักกันในชื่ออลูวิแฮร็อกเทมเพิลซึ่งเป็นวัดพุทธที่เก่าแก่หรือที่เรียกกันว่าอโรคาวิหาร วัดที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไปต่อกันที่วัดพระเขี้ยวแก้ว วัดกัลนียา วัดทีปทุตมาราม ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของกรุงโคลัมโบ เมืองหลวงของศรีลังกา ทั้งนี้แต่ละวัดที่หนุ่มแท่งพาไปเยือนล้วนมีความสวยงาม และเป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธทั้งสิ้นเรียกว่าการมาเที่ยวศรีลังกาครั้งนี้ นอกจากอิ่มบุญกันทั่วหน้าแล้วยังได้ตามรอยสถานที่สำคัญแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว โดยหนุ่มแท่งเผยถึงการได้มาเยือนศรีลังกาครั้งนี้ว่า ความสวยงามของพุทธสถานในประเทศศรีลังกานั้นบอกได้เลยว่าต้องมาชมด้วยตาตัวเอง หลายสถานที่หลายแห่งเป็นวัดเก่าแก่กว่า 2,000 ปี นอกจากนี้เป็นอีกประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีกับสยามประเทศของเราด้วย เป็นอีกประเทศที่พุทธศาสนิกชนน่ามาเที่ยวชมสักครั้งจริงๆครับ ไปเที่ยวพร้อมกับหนุ่มแท่งในรายการ หนุ่มแท่ง อารามทัวร์ ทางช่อง 7 HD กด 35 ดูย้อน หลังได้ที่ bugaboo.tv และ YouTube CS7HD และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆ ได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CS7 HD Facebook IG X YouTube และ CS7 Entertainment Facebook IG และเว็บไซต์